ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับผมก็ วันนี้เรามีอัปเดตมาเกี่ยวกับเกม Anime Champion Simulator ของ Roblox นั่นเองนะครับผมหลังจากเรา ห่างหายกันไป 1 เดือนได้นะครับผมโคตรนานเลยครับผม หลายๆคนก็ว่ามันตายแล้วแน่นอนเกมนี้ไม่ตายได้ไงครับผมผู้เล่นเหลืออยู่ 2,400 คนครับผมเนาะจากตอนนั้นที่แบบว่าบูมบูม เคียงข้าง Blox Fruits กันมาเลยทีเดียวตอนนั้นโอ้โหโคตรสนุกเลยครับผมตอนนั้น แต่ความสนุกก็หายไปเมื่อ เราเล่นกันเยอะเกินไปแล้วก็ มันตันนะครับผมพูดกันตรงๆว่ามันตันแล้วมัน คือเขาไม่มีอัปเดตเขาหายครับผมคือ dev มันหายไปนั่นแหละ ประเด็นคือ dev มันหายไปเนาะ แล้วเราก็เลยไม่รู้ว่ามันเราไม่รู้ว่ามันจะต้องเล่นไปทำไมเพราะแต่ละคนก็ เล่นกันจนคอนเทนต์มันตันไปแล้วนะครับผมหรือว่ามันไม่มีอะไรให้ทำแล้วอะ เปิด AFK กันเปิดแล้วเปิดอีกจนได้ก็อตลงก็อตลี่กันจนเต็มทีมหมดละ dev มันก็ไม่มาครับผม มันก็เลยส่อแววว่า เกมแม่งตายแน่นอนครับผมเกมนี้แต่ก็นั่นแหละครับผมเพราะว่าไอตอนที่ผมบ่นล่าสุดอะ มัน ก่อนที่เราจะหายกันไปที่เราจะเลิกกันไปเนาะมันเหลือประมาณ เหมือนจะ 8-9 พันครับผมตอนนี้เหลือ 2,000 ครับผมนะ คือไอตอน 8-9 พันตอนนั้นก็ว่าน้อยแล้วนะตอนนั้นนะจากที่เคยเยอะๆนะครับผมตอนนี้เหลือ 2,000 ครับผม Anime Champion Simulator ซึ่งวันนี้ก็เป็น วันไหนอะ เมื่อวานสิ เมื่อวานวันนี้วันที่9นะเมื่อวานวันที่8ก็ทาง dev ก็ได้อัปเดตมาแล้วครับผมว่าประกาศอัปเดตเวอร์ชัน12 นะครับผมซึ่งน่าจะอัปเดตภายใน weekend นี้ถ้า weekend เหมือนทุกทีก็น่าจะเป็น วันเสาร์ ใช่ไหม น่าจะวันเสาร์ วันเสาร์โดยที่เดี๋ยววันศุกร์ก็คือวันนี้ วันที่ผมปล่อยคลิปก็คือวันศุกร์เขาก็จะประกาศ เวลาที่ถูกต้องอีกที นะ หลักๆก็คืออัปเดตวันเสาร์ครับผม ดู Discord สิ อัปเดตวันเสาร์เนาะโดยจะมีอะไรมามั่ง ก่อนจะมีอะไรเขาก็แจ้งมาก่อนว่า เขาก็ต้องขอโทษที่เขาหายไป ใน วันหยุดคริสต์มาสครับคริสต์มาสไม่คริสต์มาสเป็นเดือนเลยครับผมไอ้สัส <laughs> มันหายไปโคตรนานเลยครับผมคือถึงมันจะอัปเดต ล่าสุดเวอร์ชัน11 ตอนช่วงต้นปีก็จริงแต่อย่าลืมว่ามัน delay มาจากก่อนหน้านั้นเนาะถ้าเราจำกันได้ มา ช่างมันครับผมเราหายไปเล่นเกมใหม่กันมา เยอะละเล่นจนไม่รู้จะเล่นอะไรละนึกว่าแบบว่ามันคงจะตายไปแล้วล่ะเรามาดูการ กลับมาของเขากันหน่อยว่ามันจะมีอะไรเนาะก็จะมี อัปเดตเวอร์ชัน12 เป็นโลกใหม่นะครับผมแชมเปี้ยนใหม่ quest ใหม่ raid ใหม่นะ โดยที่ โลกใหม่เนี่ยเขาเขียนว่า มีเรื่องของ gate กับ monster นะแล้วก็มีเฉพาะเราที่ level up ให้เราป้องกัน เมืองของ level protect leveling city เนี่ยมันเลยผมคิดว่าเป็น Solo Leveling หรือเปล่า สำหรับอัปเดตนี้แต่รูปเนี่ยผมดูไม่ออก รูปนี่ผมดูไม่ออกเลยนะครับผมว่าอันนี้คือพระเอกเหรอผมไม่ ทำไมมันไม่เหมือนเลยล่ะ แต่ถ้าเป็นคำพูดของเขาเนี่ยมันเหมือนเป็น Solo Leveling นะครับผมนะ มา เราก็มี dungeon ใหม่ New Dungeon with more repeatable นะครับผมก็คือ มี dungeon ใหม่ที่ จะมีคอนเทนต์ที่สามารถแบบว่าเล่นซ้ำได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมนะ โดย dungeon นี้จะใหญ่ แล้วก็ยาก แบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน มี mechanic ใหม่ก็คือ rune ครับผมจะมี rune เข้ามาเพื่อที่ให้เรา แบบว่าฟาร์ม rune เอามาอัปเกรดตัวละครให้เก่งกว่าเดิมได้อะไรอย่างนี้นะครับมี bug fix มีอะไรต่างๆเนาะ ก็หลักๆก็คือ น่าจะ มีโลกใหม่เพิ่มเข้ามามีแชมเปี้ยนใหม่เพิ่มเข้ามาครับผมแค่นั้นแล้วก็มีการปรับเรื่องของ dungeon ให้แบบว่า สามารถเล่นซ้ำได้เพราะ dungeon เขาแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะแล้วก็มีระบบ rune เพิ่มเข้ามาหลักๆน่าจะมีแค่นี้นะครับผมนะสำหรับอัปเดต 12 ACS ใช่ไหม Solo Leveling ไหม Solo Leveling ไหมเนี่ย ทำไมรูปผมไม่คุ้นวะ ไปจากนั้นน่ะผมจะพาไปดูเรื่องของ Dev Talk กันนะครับผมก็จะเป็น Q&A เนาะถามตอบ ที่เขาถามตอบกันมาตอนนั้นซึ่งเราไม่ได้ดูหรอก ถามว่าทำไมมันถึงหายไปนานจังวะไอ้สัส มันก็บอกว่ามันแบบว่า มันทำงานเหนื่อยกันนะครับผมปีที่แล้วเนาะอัปเดตเยอะเกินทำงานเหนื่อยก็เลยจะ เบรกคริสต์มาสกันซะหน่อยนะ โดยตอนที่ช่วงที่เบรกไปเนี่ยเขาก็ไป ฟอร์มทีมกันมาแบบว่า จัดเต็มระบบอะครับคราวนี้ผมบอกเลยเขาบอกว่าจัดเต็มระบบนะแล้วก็ จะวางแผนที่จะอัปเดตชัวร์ๆก็คือทุกๆ อะไรวะ ตรงนี้ ไม่ได้อัปเดตทุกๆ3 วีคครับผม3อาทิตย์เนาะ โม้เปล่าวะ แต่3อาทิตย์ ไออัปเดต3อาทิตย์เนี่ยเราก็เฉยๆกับการคือมันเป็นเรื่องปกติแล้วสำหรับการอัปเดต3อาทิตย์แต่ประเด็นคือ ไอคอนเทนต์ที่มันอัปเดตมาเนาะ มันจะอยู่ได้ถึง3อาทิตย์หรือเปล่านะครับผมนะ เพราะว่าถ้าเขาอยู่ไม่ถึง3อาทิตย์อ่ะมันก็จะหายนะ เนี่ยตรงนี้เขาก็บอกว่าเขาสัญญาว่าเขาจะ กลับมาอัปเดตทุกๆ3อาทิตย์นะแล้วก็ถ้าเกิดว่า มัน มันแบบว่ามันไม่มีปัญหาอะไรมันไหลลื่นเขาก็จะอัปเดตทุกๆ2อาทิตย์ คือเขาจะอัปเดตทุกๆ3อาทิตย์ไปสักพักนึงอะถ้าเกิดว่ามันไม่มีปัญหาไม่มี delay ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นอัปเดตทุกๆ2อาทิตย์ครับผมนะ โม่ แม่งโม่ว่ะ <laughs> แล้วก็จะสัญญาว่าเขาจะพูดคุยกับเรามากขึ้นครับผมเพราะมันหายไปเลยนะครับผมเขาแล้วคือมันหายนะ หายแบบหายกิ๊บ ไม่มี bug fix ไม่มีอะไรหายกิ๊บเลยครับผมนะ ตอนนี้ก็เขาก็กลับมาสัญญาแล้วว่าเขาฟอร์มทีมมาใหม่แล้วนะ ฟอร์มทีม dev มาใหม่แล้วครับผมแล้วก็จะอัปเดตทุกๆ3 week 3สัปดาห์นั่นเอง เราก็ต้องมาคอยดูกันครับผมว่ามันจะเป็นยังไงก็คือ จะเป็นศพกระตุกหรือเปล่า <laughs> ศพกระตุกเป็นภาษาทาง NFT นะผมสำหรับเกม NFT คือ เอาง่ายคือเหมือนเกมนี้มันตายไปแล้วนะไอ ACS เนี่ยคือเกมนี้มันตายไปแล้วคนเลิกไปแล้วครับผม เขาก็กลับมาอัปเดตให้ศพกระตุกซะหน่อย <laughs> คือมันก็ยังเป็นศพอยู่แค่มันกระตุกขึ้นมากระตึกขึ้นมานะ เพราะถ้าภาษาบ้านๆคือ dev แม่งหายไปนานครับผมหายไปใช้ตังค์ครับผม แล้วตอนนี้ก็คือตังค์หมดกลับมาอัปเดตซะหน่อยเพื่อที่จะเอาเงินอีกสักก้อน <laughs> นี่คือความเห็นส่วนตัวนะผมจากที่มองดูเนาะแต่ก็นั่นแหละเขาสัญญาว่าเนี่ยปีนี้เขาเอาจริงละ 2024 ครับผมเขาจะอัปเดต คอนเทนต์ดีๆมาให้เราอีกมากมายในการเล่นกัน แต่ก็ต้องดูว่าจะสู้กับความเบื่อของเราได้หรือเปล่าเพราะว่า ถ้าสังเกตกันดูก็คือตอนที่อัปเดต 11 เนาะเรื่องของ Sword Art Online เรื่องของคิริโตะเนี่ย คืออัปเดตมามัน แทบไม่มีอะไรเลยครับผมแค่ ขนาดว่ามีเรื่องของ dungeon เพิ่มเข้ามานะ ขนาดว่ามี dungeon เป็น mechanic ใหญ่เพิ่มเข้ามาเรายังแบบว่า เล่นกันแค่ 2-3 วันก็เลิกแล้วครับผมสำหรับอัปเดต 11 อัปเดต 11 เนาะเพราะว่ามันไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับมันเบื่อแล้วนะ มันเหมือนแค่มันมีโมเดลใหม่มีด่านใหม่เพิ่มเข้ามาให้เราเข้าไปวิ่งอยู่สักแป๊บนึงก็ไม่มีอะไรละแค่นี้ครับผมนะ ก็นะครับผมเดี๋ยวเรารอดูกันพรุ่งนี้เขาน่าจะประกาศเรื่องของว่า เวลาเนาะว่าจะอัปเดตกี่โมง weekend ก็คือ เนี่ยคืนวันเสาร์หรือเปล่า อัปเดตสรุปวันไหนกี่โมงแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับผมว่า มันจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาหรือเปล่ากับAnime Champion Simulator นะผมไม่ได้เข้าโคตรนานนะลองเข้าหน่อยสิ คิริโตะ คือปิดหมดแล้วครับผม ไอ้พวกเซิร์ฟวีที่เช่าหรือว่าเป็น ไอ้นั่นก็น่าจะหมดอายุแล้วนะเซิร์ฟ AFK ที่เช่า เนี่ยครับผมเข้ามาก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไร ยืนเปิดไข่ซะหน่อย ไม่มีผิดหวัง ดูทีมกูสิลืมไปหมดแล้วครับผมเนี่ย โอ้โห แล้วเติมไปเยอะมากนะโอ้โหผมก็เติมไปเยอะเหมือนกันนะ น่าจะสักประมาณเท่าไหร่อ่ะ 3,000 นะ ถือว่าเยอะนะครับผมสำหรับ เกมแบบว่าเกม Roblox ผมบอกเลยนะ <laughs> ขนาดเกมมือถือดังๆผมเติมแค่300เองนะ <laughs> เกมกาชาคิดดูเกมกาชาผมยังเติมแค่300เอง อันนี้เติมไปสักประมาณ 3,000 นะไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจ เติมเปิดระบบนู่นนี่ให้มันออโต้สบายๆหน่อยอะไรอย่างงี้ครับผม ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับแล้วเจอกันอัปเดต12ว่าแม่งจะ ฟื้นขึ้นมาหรือเปล่าหรือจะเป็นศพกระตุกแล้วครับผม